ครับก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หลังจากได้ ชมคลิปหลายๆที่มาแล้วนะครับที่เผยแพร่ทางสื่อโซเชียลเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนว่ามีเหรียญติดบริเวณที่ฉีดวัคซีนคือผมเองก็ได้ฉีดวัคซีนเมื่อที่ 31 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมาครับ ลองทดสอบดูก็เหรียญก็ติดจริงครับมาชมครับถือว่ามันตลกดีนะฮะนี่ครับ โดยไม่เหรียญแขนไม่มีทาอะไรนะครับนี่ครับ มันแปลกดีฮะ นี่ครับ
แผนการผลิตนะคะแผนการผลิต
เนี่ย มันไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ฟังข่าวมามีหลายกระแสนะก็อยากจะฝากนะครับ ท่านผู้ที่มีส่วนในการดูแลเกี่ยวกับวัคซีนครับเป็นเพราะอะไรครับลักษณะนี้นะฮะ
ส่วนของแผนการ
ติดโดยผมไม่ทาอะไรเลยครับเราก็จะให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับเช็ดอย่างละเอียดนะครับ ครับใช้มือเช็ดนะมันไม่มีอะไรติดนะครับ นี่ครับคือเหรียญนะฮะเหรียญแท้ๆครับนี่เหรียญ5นะ
ไปเชื่อมโยงกับกลุ่ม
เนี่ยปุ๊บเนี่ยมันติดมันแปลกดีนะฮะ
ท่องเที่ยวนะคะถ้าสมมติว่ามีการ
นี่ครับ
จัดท่องเที่ยวนะคะในชุมชนของเรา เราก็สามารถ
แขนไม่ทาอะไรเลยนะฮะ นี่ครับผม
ได้นะคะ
ก็ฝากท่านผู้เกี่ยวข้องในการดูแลวัคซีนครับมันเป็นเพราะอะไรครับถึงมีเป็นลักษณะนี้
นะคะก็แบ่ง
นะครับก็ช่วยชี้แจงนะฮะ ถึงสาเหตุที่มันติดแบบนี้เป็นเพราะอะไรนะครับผมหลายคนก็งง นะฮะ เราจะมองในด้านดีก็อีกแบบในด้านลบอีกแบบนะครับก็ผู้ชมก็สามารถชมแล้วใช้วิจารณญาณดูนะฮะว่าเป็นเพราะอะไรก็ขอให้ส่วนที่เกี่ยวข้อง ได้ช่วยชี้แจงด้วยครับประชาชนตามดำก็มีความ สงสัยเกี่ยวกับวัคซีนฮะ
ส่วนผสมทั้งหมดใช่ไหมคะ
เดี๋ยวคืบหน้าอย่างไรจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามครับ
ตอนการทำนะคะ
สวัสดีครับ
ตอนการทำขั้นตอนการทำ
เอาใหม่อีกครั้งครับ
ทีนี้
หลังจากฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกาเมื่อวันที่ 3.1 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ ก็หลังจากได้ชมในคลิปต่างๆว่า เอาเหรียญหรือว่าช้อนไปติดบริเวณที่ฉีดวัคซีนก็ยังติดพอดีวันนี้ผมนั่งอยู่ก็ ลองดูลองทำดูมันติดนะฮะ โดยแขนฝั่งเนี่ยคือฉีดวัคซีนไม่ทาอะไรเลยครับนี่ครับ เนี่ย ก็แปลกดีครับก็ตลกดี แต่ก็งงๆนิดและมีความสงสัยว่าเป็นเพราะอะไรนะฮะ
มีต้นทุนอะไร
เป็นเพราะอะไรเอ่ยครับ
ใครเป็นผู้รับผิดชอบ
เนี่ย
เพื่อที่เราจะได้พิจารณา
แขนเป็นแม่เหล็ก
ของแผนการจัด
แล้วถ้าแบบนี้จะมีผลเกี่ยวกับเวลาช่วงที่หน้าฝนอยู่ใกล้ สายไฟหรือบริเวณที่ไฟมีกระแส ที่ไฟรั่วอะไรหรือเปล่าจะมีผลน่าจะมีผลนะครับช่วงนี้อันตรายก็ฝากท่านผู้เกี่ยวข้อง ช่วยแนะนำชี้แจงให้คลายความสงสัยด้วยนะครับ นี่ครับผมฉีดเมื่อ 31 สิงหาที่ผ่านมาครับผม นี่ครับ รายละเอียดคร่าวๆ